อัปเดตใหม่ล่าสุดของ map Grow a Garden ใน Roblox มีพืชใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ อัปเดตอีเวนต์เพิ่มเติม และที่สำคัญนะคะ ยังมีสถานะใหม่ด้วย เริ่มกันที่พืชชนิดใหม่นะคะ ระดับ Prismatic น้องถั่วยักษ์นั่นเองค่ะทุกคน ผลของน้องนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวๆ เป็นฝักโคตรน่ารัก เพื่อนๆว่าเป็นถั่วชนิดอะไรคะ ต่อมาจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อัพเข้ามาใหม่นะคะ สัตว์เลี้ยงระดับ Mythical น้องๆมีอัตราการ drop อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ และก็ยังมีอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ต่อจาก Lunar Night นั่นก็คือ Blood Night ซึ่งผลผลิตที่ติดสถานะ Bloodlet เนี่ย ก็จะเพิ่ม Lunar Point ให้เราได้เยอะมาก แถมยังมี Blood Shop เข้ามาด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง Blood Shop เนี่ยก็จะขายของให้เราเยอะสุดๆเลย มีทั้งสัตว์เลี้ยงเมล็ดแล้วก็แพ็ก seed ด้วยค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เราจะซื้อได้จาก Blood Shop นะคะ จะมีเป็นเม่นเลือด นกกีวีเลือด แล้วก็นกฮูกเลือดนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนพืชใหม่ที่เพิ่มเข้ามา สอง ชนิดก็จะมีกล้วยเลือดแล้วก็เมลอนเลือดนั่นเองค่ะ และตรงนี้คือสำคัญมากทุกคนนั่นก็คือ Mystery Case นะคะ เขาบอกว่าจะเปิดในอีก หก วันเพื่อนๆว่าเงาที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะออกมาเป็นอะไร ตื่นเต้นน่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับสถานะใหม่นะที่อัพเข้ามา นั่นก็คือสถานะดาวตกนั่นเองค่ะทุกคน จะบอกว่าขายได้แพงมาก ไหนใครลองอัปเดตใหม่ครั้งนี้แล้วบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยค่ะ